สวดคาถานี้ก่อนนอนวันละเก้าจบทุกวัน ปลดหนี้ร่ำรวย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำพระคาถาดีๆ อีกหนึ่งพระคาถานะครับ ซึ่งหลายๆคนที่ทำตามนะครับ แล้วตั้งใจประกอบอาชีพสุจริตนะครับ ประสบความสำเร็จปลดหนี้ปลดสินกันมาแล้วนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนนิดนึงนะ ว่าการสวดมนต์เนี่ยควรจะทำต่อเนื่องสม่ำเสมอในทุกๆวันนะครับ ไม่ใช่แบบว่าโหบางวันเนี่ยเราขยันขยันนะครับ สวดวันเดียวร้อยแปดจบเลยนะครับ หลังจากนั้นไม่สวดอีกนานๆเลยนะครับ ไม่ใช่ คือเราควรจะสวดต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกๆวันนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยผมบอกก่อนว่าคาถาทุกคาถาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์หมดนะครับ วันนี้ให้เป็นแนวทางแนวทางหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เคล็ดลับของวันนี้เนี่ยเป็นของหลวงพ่อปานกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ให้คุณพยายามสวดพระคาถานี้ให้ได้นะครับ ทุกวันนะครับ สวดแค่เก้าจบนะครับ บางคนเนี่ยจากที่เป็นหนี้เป็นสินเนี่ยพอสวดคาถานี้แล้วตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยก็ค่อยๆทำมาหากินได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีลูกค้ามากขึ้น มีเงินทองไหลมามากขึ้นนะครับ บางคนเนี่ยที่มีปัญหาติดติดขัดขัดในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยพอสวดเรื่อยๆทุกวันเนี่ยจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีเนี่ยตำแหน่งหน้าที่การงานก็ค่อยๆได้รับการปรับขึ้นนะครับ บางคนจากที่เจ้านายจากที่หัวหน้าไม่ค่อยชอบเลยนะครับ พอสวดไปเรื่อยๆเนี่ยเจ้านายหัวหน้าก็ค่อยๆรัก ค่อยๆเมตตา ค่อยๆเอ็นดูขึ้นเรื่อยๆนะครับ บอกไว้ก่อนว่าของพวกนี้ศักดิ์สิทธิ์และมีจริงอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าผมบอกก่อนนะว่าคุณต้องสวดทุกวันวันละเก้าจบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็จะมีคนสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้าวันไหนป่วย ถ้าไม่สบายทำยังไง ถ้าคุณป่วยหรือไม่สบายให้คุณสวดในใจก็ได้ครับ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีจิตมีความคิดอยู่แล้วนะครับ บางวันเนี่ยออกเสียงไม่ได้ ไม่มีเสียง เสียงแหบ เจ็บคอ ให้สวดในใจแทนนะครับ สวดแค่เก้าจบนะครับ ก็คำคาถานี้เป็นคำสั้นๆ แค่เพียงหกคำเท่านั้นเองนะครับ วิธีการสวดเนี่ยก็ตั้งนะโมสามจบ จากนั้นเนี่ยก็ระลึกถึงพระรัตนตรัย คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ หลวงพ่อปาน แล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อาจารย์พึ่งนะครับ ก็สวดแล้วก็อธิษฐานระลึกนึกถึงท่านนะครับ จากนั้นเนี่ยก็สวดแค่หกคำก็คือมิเตพาหุหตินะครับ ซึ่งเป็นคาถาสุดยอดเลยนะครับ ของหัวใจเงินล้านนะครับ สวดแค่เก้าจบเท่านั้นนะครับอ่ะเก้าจบประมาณหนึ่งนาทีนะครับอ่ะหัวใจคาถาเงินล้านเนี่ยเป็นอีกหนึ่งพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์และบางคนเนี่ยไม่ค่อยรู้กันนะครับ บางคนเนี่ยอยากสวดอยากศรัทธานะ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลา อยากสวดคาถาเต็มแต่แบบไม่ค่อยมีเวลาก็เอาหัวใจคาถาออกมาสวดได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำตลอดว่าหัวใจคาถาศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ อย่าคิดว่าอุ้ยสวดหกคำเองจะไปขลังเท่าบทเต็มได้ยังไง อ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่า จากประสบการณ์ของตัวผมเองนะครับ คือถ้าเราสวดคาถาบทยาวๆอ่ะ แล้วใจเราอ่ะมันเร่ง มันรีบ มันร้อนรน มันอยากจะไปทำอย่างอื่นอ่ะ แล้วมันไปสวดยาวๆ แล้วแบบพอตอนสวดเนี่ย ในตอนสวดจิตของเราเนี่ย มันเร่ง มันรีบ มันดูเวลาอย่างเงี้ย บอกเลยว่าคาถามันก็ไม่ขลังเต็มที่หรอกนะครับ สู้คุณสวดแค่หัวใจคาถาสั้นๆ เพียงหกคำพอนะครับ ขลังกว่าเยอะนะครับ คือคนที่จะสวดคาถายาวได้อะควรจะมีพื้นฐานจิตที่นิ่งในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าคาถาจะขลังไม่ขลังจะให้ผลเร็วให้ผลช้าเนี่ย ส่วนหนึ่งอยู่ที่ความสงบของจิตใจคุณนะครับ ถ้าคุณสวดคาถายาวๆแล้วคุณรู้สึกแบบกระวนกระวายอ่ะ ฉันอยากรีบสวดให้จบๆไปอ่ะ ฉันอยากแบบสวดแล้วไปทำอย่างอื่นต่ออะไรแบบนี้นะครับ แน่นอนครับ ผมพูดตรงๆเลยนะ ได้ผลค่อนข้างน้อยและค่อนข้างช้านะครับ เห็นผลอยู่แล้วแหละ แต่ว่าจะอาจจะน้อยกว่าคนอื่น แล้วก็จะช้านะครับ ฉะนั้นนะครับ แนะนำเลยนะ ใครอยากสวด แนะนำให้สวดบทสั้นๆ ย่อๆก่อนนะครับ อ่า พอเราสวดจนจิตเราเนี่ยชินในระดับหนึ่งแล้ว ค่อยไปสวดคาถายาวๆก็ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็การสวดมนต์ให้ได้ผลแรงเร็วแล้วก็ส่งผลกับชีวิตเรานะครับ นั่นก็คือการสวดแบบที่จิตเราเนี่ยต้องแน่วแน่ตั้งมั่นมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะครับ ไม่ใช่ว่าสวดไปกระวนกระวายไป เอ้ยเมื่อไหร่จะสวดเสร็จสักทีเนี่ย เอ้ยฉันอยากจะไปทำอย่างอื่นแล้วต้องมาสวดมนต์ก่อนนะครับ ถ้าคุณจิตคุณเป็นแบบนั้นเนี่ย แนะนำว่าสวดบทสั้นดีกว่านะครับ ขลังกว่าเร็วกว่าชัดเจนยิ่งกว่า บทสั้นเนี่ยเก้าจบประมาณหนึ่งนาที อ่ะใครอธิษฐานนานหน่อยก็นาทีนิดๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือการอธิษฐานหลังสวดเสร็จนะครับ ต้องอธิษฐานเพื่อให้จิตเราเนี่ยมันเหมือนรวมตัวมันมีพลังนะครับ ขอพรไปเลยนะครับ อยากปลดหนี้ปลดสินเท่าไหร่ว่าไปนะครับ อย่าไปคิดว่าเอ้ยจะได้หรอ คือคุณต้องเข้าใจอย่างนี้ฮะว่าคนเราเนี่ยคุณทำงานมาอ่าชีวิตคุณเนี่ยเป็นแบบนี้มาเท่าไหร่แล้วนะครับ ลองดูไม่เสียหายนะครับ สวดทุกวันวันละแค่นาทีนิดๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วคุณจะค่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลง ถ้าเราเนี่ยทำบุญมาน้อย ก็อาจจะต้องใช้เวลานานกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเราทำบุญพื้นฐานเรามาดีเนี่ย ก็อาจจะใช้เวลาน้อยนะครับ แป๊บเดียวก็เห็นผลละ ฉะนั้นเนี่ยก็แข่งบุญน่ะแข่งได้ แต่แข่งวาสนาเนี่ยมัน แข่งกันยาก เพราะว่ามันเป็นของเดิมที่เคยทำมา บางคนอาจจะทำมาตั้งแต่เด็กๆ บางคนอาจจะทำมาตั้งแต่อดีตชาตินะ แข่งกันก็ไม่ต้องไปแข่งนะครับ ตั้งใจทำดีในปัจจุบันต่อไป และที่สำคัญเนี่ยก็คือตั้งใจทำมาหากินแบบสุจริต ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆเสมอนะครับ เพราะว่าในทุกวันนี้โลกเราอะ เปลี่ยนมาสู่ยุคของออนไลน์ ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ผม ผมใช้คำนี้แล้วกัน มันยังไม่เต็มตัวหรอก เพราะว่าทุกวันนี้ธุรกิจออฟไลน์ก็ยังอยู่ได้นะครับ การขายแบบคนเจอคนอย่างเงี้ย เพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยโลกของเราเนี่ยก็เปลี่ยนมาขายบนระบบออนไลน์กันซะเยอะละนะครับ ก็ลองศึกษาหาความรู้ใหม่ๆกันดูนะครับ แล้วคุณจะได้อะไรดีๆอย่างแน่นอนนะครับ พระคาถาหัวใจเงินล้านเนี่ยเคยไปเจอคนรีวิวว่าจากที่ไม่มีอะไรเลยสร้างตัวจนเป็นเศรษฐีได้ บางคนปลดหนี้ ก้อนโตๆได้เลยนะครับ เพราะความศรัทธา เพราะความตั้งใจทำมาหากินอย่างสุจริตนั่นเอง โอเค ก็ผมขอขอบคุณในทุกๆการติดตามและการรับชมเลย อย่าลืมติดตาม Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ